สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมพงษ์บุญตาท้าว ครูโรงเรียนบ้านหนองซน เป็นตัวแทนชมรมอสครคนหัวใจเพชรของตำบลหนองซน จังหวัดนครพนมครับ วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างพลังขับเคลื่อนคนหัวใจเพชรคนเลิกเหล้านะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งโดยการเชิญชวนมาเป็นคนงดเหล้าเลิกเหล้าซึ่งเลิกเดิมอยู่แล้ว แต่ทีนี้เมื่อมาเป็นชมรมคนงดเหล้าเข้าพรรษาร่วมกับคณะ ตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา และจนถึงปัจจุบันปี 2565 ทางทีมงานได้ขอให้มาตั้งชมรมคนหัวใจเพชร ด้วยความหวาดหวั่นว่าการต่อสู้หรือทำชมรมในครั้งนี้ รู้สึกว่าจะยาก และก็ทำน่าจะทำไม่ตามเป้าประสงค์ แต่ด้วยความพยายามและก็กำลังใจจากชมรมคนหัวใจเพชรของอสครและก็รุ่นพี่ได้ให้แนวทางในการที่จะพัฒนาว่าเราจะทำชมรมอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการช่วยเหลือให้คนงดเหล้าได้เป็นคนหัวใจเพชรครับก็ได้รับความร่วมมือจากทีมงานจริงๆ ซึ่งผมภูมิใจมากในครั้งนี้ก็คือได้รับความร่วมมือจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองซนทางท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนาทม รวมทั้งท่านกำนันตำบลหนองซน และก็ทีมงานจากผู้อำนวยการกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองซน ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในการที่จะตั้งเป็นชมรมอสครคนหัวใจเพชรของตำบลหนองซนอย่างภาคภูมิ และด้วยความหวังในการที่จะก้าวเดินต่อไป ก็ได้มีสมาชิกคนหัวใจเพชร 79 คนสมดังความหวังที่ตั้งไว้ครับ